นะฮะการอัปเกรดปืนพกนี่ค่อนข้างยากนี่ตลอดใช่ไหมอยู่ไหนอะ เอาอยู่ไหนอะไปไหนอะ ตกใจอะดิ เซอร์ไพรส์เออ เออเอ้ยเอ้ย ต่างควายต่างวุ่นวาย ไม่ไหวแล้วเว้ยนะครับก่อนที่เราจะไป challenge กับอาวุธวันนี้เราจะใช้เป็นทางด้านของอาวุธรองนะครับก็คือปืนพกของเรานี่เองนะครับเราก็จะมาดูก่อนนะครับว่าถ้าเป็นปืนจริงๆจะชื่อว่า Six Hour นะครับแต่ในเกมก็เขียนว่าโมเดล พี แปด ละกันวันนี้เราก็จะมาทางด้านปืนนี้เลยนะมีด่านโรงไฟฟ้าด้วย <laughs> น่าจะแบบว่าระยะได้อยู่นะเออก็ถือว่าแบบถ้าเจอลูกซองเจอโอ้โหปืนแบบระยะประชิดนี่ตายแน่โอ้ยเข้ามาถึงก็โดนเลยล่ะโอเคเราเอาเป็นอาวุธรองแล้วกันวันนี้ ลองดูสิว่าจะไหวไหม เฮ้ย โยนเรียบร้อย โอ้ยค่อนข้างยากเลยฮะอึ๊บไประเบิด วู้ อะไรเนี่ย <laughs> ไม่โดนเลยอุ้ย โอเค นะฮะเราต้องโอ้ <laughs> ค่อนข้างสูงหนักอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ตีโดนอ่ะมาค่อยๆเปลี่ยน magazine นะ นี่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  โอ้โห สู้ชีวิตโคตรนะฮะโอ้โหระเบิดระเบิด นี่เอาไงระเบิดแอบหลังไป <laughs> โดน นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเล่นระยะนิดนึงนะฮะการอัปเกรดปืนพกนี่ค่อนข้างยากนี่ตลอด <laughs> เน้นๆนะฮะเราจะอัปเกรดปืนพก โอ้ เฮ้ยเอาดิ <laughs> sniper เหรอเฮ้ยนี่มาอัปเกรดปืนพกจริงไหมเนี่ย จอห์นวิกมาแล้วเฮ้ย โอ้ย จอห์นวิกไม่แม่นด้วยนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เออ snipe เหรอมาดิวู้ ระเบิด ระเบิดระเบิดเกมนี้มัน โอ พี มากเลยนะ เฮ้ย โดนระเบิด <laughs> นะฮะปืนพกสู้ชีวิตนะ เอาไงอะเอาไงอะโอ้โอ้ ก็เออสุดก็จบเกมมันไปเฮ้ยมา โอ้ซ้ายโอ้ ระเบิดขว้างอีกแล้ว มามามา โอ้ โอ้โหสู้ไม่ได้อะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตีมา เออโอ้ จะเทซะหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเราต้องทีม support ของจริงว่ะ เราแบบฮุบลงหน้าไม่ได้ เออ เฮ้ย โอ้ เราต้องแบบว่าเออก็ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะต้องเป็นตัว sup ให้เพื่อนเออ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 เดี๋ยวให้นี่อลาด โดนระเบิดมืออีกแล้วอ่ะเฮ้ย อะไรครับหนูโอ้เพื่อนเหรออุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โหด้านบนเหรอ ปืนพก sniper ป่ะปืนพก sniper ป่ะปืนพก sniper ป่ะโอ้โหไม่โดนเลย โอ้เหมือนจะโดนยับเลยนะฮะ เราไม่ยึด ดี โอ้โหสายสายสาย ไอ้ยอะไรอะคว้างมาอุ้ย เฮ้ย โอ้ ระเบิดอีกแล้วเหรอ โอ้โอ้ เอา เดี๋ยวสลับแม็กก่อนฮึบไป โอ้โห มามามา เฮ้ย เอาไงเฮ้ย ตัวล่อ เฮ้ย นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยล่างหรือบน แม่ มวนทั้งล่างเลยเริ่มร้อนแล้ว จังหวะนี้เริ่มร้อนแล้ว เอ้ย เฮ้ยสลักระเบิดล่อไป โอ้ พระเอกมาแล้วจอห์นวิกมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหโดน เราจังหวะลัดอะจังหวะลัดเออโอ้แลกกันไปโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดเลยนะการเล่นปืนพกเนี่ย โอ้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  มาฮะ โอ้ถือว่าเป็นภาระของทีมเลยเรา แต่เพื่อ challenge นะเพื่อ challenge นะเพื่อจะเอาเกรดปืนพกให้ได้เราก็ต้องแบบทำใจโอเคเราก็มาทางด้านของการ mod ก่อนนะฮะ muzzle flash มันค่อนข้างสูงนะครับเราก็ติด red dot ลงไปแล้วกันห้าติดเป็นทางด้าน holo sight นะครับคูณสองน่าจะได้ระยะอยู่ <laughs> ส่วนปากกระบอกปืนถ้าเราติดทางด้านเก็บเสียงก็น่าจะได้ระยะมากขึ้นนะฮะก็จัดไปแล้ว <laughs> วันนี้เราก็จะมาแบบเต็มสูบนิดนึงนะ ดูสิ เออ muzzle flash ไม่มีนะ อ่าอัตราโอเคน่าจะได้ระยะมากขึ้น <laughs> พวกเราเราแบบเออปืนสายปืนพก <laughs> อีกทีมหนึ่ง โอ้ ระเบิดคู่เลยเพื่อน <laughs> โอ้โหระยะนี้ เออเออ ไม่โดนเลยโอ้โอ้โอ้เฮ้ย เอาเลยเอาเอาโอ้ระเบิดดักอะขับดักอะเราต้องอย่าทำให้ทีมเราร้องไห้นะเฮ้ยขวาได้ยินเสียงขวา อยู่ไหนโอ้ ลูกซอง เฮ้ยเฮ้ย ซอกแซกซอกแซก เฮ้ยเฮ้ยกูหาจังหวะแล้วมึงอยู่หลังกูอะ ค่อยๆเล่นโอ้โอ้มันเหมือนมันรู้นะ เฮ้ย อะไรวะ มันแอบไหนเนี่ย รู้เลยเออเอาไปโดน แบบเฮ้ย นี่นี่ เอ้าไม่เห็นกูเอ้าเพื่อนยิง เอออะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย เออโอ้ยเฮ้ย ต่างควายต่างวุ่นวาย โอ้ อะไรเนี่ยโอ้ มึงรู้รู้ดีเหลือเกิน โอ้สู้ไม่ได้เลยอะแม่เป็นความคิดยังไงเนี่ยที่เอาปืนพกมาเล่นเออเอาดิเอาดิ เอากับดักระเบิดอุ้ยด้านหลังเลย เฮ้ย ข้าศึกข้าศึก โอเคสลับแม็กปุ๊บลุย อ่าเอาไหนดีไปไหนอะ เฮ้ยอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน ใช่ไหมใช่ไหมอยู่ไหนอะ เอาอยู่ไหนอะไปไหนอะ ตกใจอะดิ เซอร์ไพรส์ เฮ้ย เออโดนไปนิดหน่อย ถือว่ายิง support โอ้ เออ เออไปไหนอะลูกเออ ไป นะฮะ เออ น่าจะเรียเรียละเฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดไปอ่ะ โอ้ ปืนปืนพกมหากาบมาแล้วเว้ยอยู่ไหนอะ วุ่นวาย เออปวดหัวเลยกู โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ hardcore จริงนะ เอาปืนพกมาเจอกับลูกซองเจอปืนกลนะ ต้องต้องต้องเอาอีกรอบแล้ว เป็นภาระทีมอีกรอบหนึ่ง โอ้โหแล้วด่านนี้ด้วย มันชอบจะมีแบบว่าด่านนี้นะฮะมือ sniper เขาจะเล่นเยอะมากเลยแล้วค่อนข้างโหดเลย แต่เราก็ต้องเน้น fire rate นะคือรัวๆๆอย่างนี้ไปเลยกดๆอย่างนี้อย่างนี้เอออย่างนี้ไงโอ้ มาไปลุยนะฮะ เราเราไม่เล่นระยะนี้ฮะรอให้เพื่อนเล่นกันไป โอเคเราก็มาวิ่งข้างใน เออกินกินนิ่มกินนิ่ม อยู่อย่างนี้กินนิ่มแล้วฮะ position ครับ position เออลูกซองเอาไปเห็นกูด้วย วิ่งไปไหนแล้วลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดน กูยืนนิ่งเลยเราลองเล่นเฮ้ยมันมีมันมีโอ้ โดนดักซะละโอ้โห เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนสาดต่อโอ้กูก็โดน snipe อีก เห็นไหม snipe snipe ชอบด่าครับด่านนี้เออเอาชนติดเดิน เอาเฮียเพื่อนไปแล้ว เฮ้ยฮึบ เฮ้ยกูโดนของจริงเฮียกูเล่นอะไรเนี่ยจะ step หนี sniper หน่อยไม่ไหวแล้วเว้ย เออ มา challenge เดิม โอ้ เราก็ต้อง challenge ของเราเดิมนะภาระของทีมเหมือนเดิมละ เราจะลองเล่นอ้ายเรียบไปอ่ะฮะ <laughs> วิอยู่ทางซ้าย sniper กูต้องไปเก็บ sniper เหมือนเดิมละ <laughs> ไม่ไหวละ มันได้ใจเกินไปเฮ้ยนั่นแหละเพื่อนเออเออ sniper ไปไหนอะเออได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ที่เป็นภาระนะ อยู่ไหนอีกอะอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก เฮ้ยขวา เอาไงลุมดิลุมดิเอาเอาอยู่นี่ เอาไปไหนล่ะเอออยู่นี่ไม่ใช่อยู่ไหน <laughs> ขวาเออไม่ใช่ ขวาขวาเออเห็นแวบๆนะ เอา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  สายซิกแซกซิกแซก อยู่ไหนล่ะ <laughs> เอาไปไหนล่ะโอ้ระเบิด <laughs> ปลิวสามเลยอะ เออ กลัว sniper อีกแล้ว แม่ โอ้ไม่โดนเลย เออเอ้าก่อนกบเกมช่วยเพื่อนหน่อยแล้ว <laughs> นะฮะ โอ้โห อย่าหาทำนะอย่าหาทำ เอาพกไปแลกไปเจอกับปืนกลไปเจอกับ sniper ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ challenge สำหรับปืนพกนะครับมาในธีมของความมุ้งมิ้งเลยนะ <laughs> ถ้าเพื่อนเพื่อนถูกใจอกถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้เติบโตไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับ